สวัสดีครับ คุณกำลังประสบปัญหากับความอ้วนอยู่หรือเปล่า หลายคนอาจคิดว่าทำไมเราถึงอ้วน ทั้งที่ก็กินน้อยอยู่แล้วนี่นา มันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องรู้ว่าความอ้วนเกิดขึ้นเพราะอะไร ความอ้วนเกิดจากอาหารไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ไขมัน แป้ง ของหวานที่ร่างกายเผาผลาญไม่หมดสะสมมันไว้จนกลายเป็นไขมัน และวิธีไหนล่ะที่จะขับไล่ความอ้วนออกไปได้ ปัจจุบันเราได้ศึกษาแร่ธาตุที่มีชื่อว่า โครเมียม งานวิจัยพบว่าโครเมียมมีส่วนสำคัญในการเร่งเผาผลาญไขมันในร่างกายได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือคุณมิชิโกะเมื่อสองเดือนก่อนเธอมีน้ำหนักมากถึง หกสิบสี่ กิโลกรัม เราได้ทำการทดลองด้วยการให้เธอดื่มกาแฟที่มีส่วนผสมของโครเมียมทำให้เธอรู้สึกไม่อยากอาหาร วันนี้โครเมียมจะเปลี่ยนชีวิตของเธอได้หรือไม่ เชิญพบกับเธอณบัดนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่ออะไรกันนี่ วันนี้น้ำหนักของเธอเหลือเพียง ห้าสิบหก กิโลกรัมเท่านั้น
มันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ไม่คิดว่าโครเมียมจะทำได้มากขนาดนี้ ขอบคุณโครเมียมจริงๆเลย ขอบคุณ
คุณเองก็สามารถมีรูปร่างดีด้วยโครเมียมแบบเธอได้ ลองหากาแฟดีๆที่มีโครเมียมมาดื่มกันนะครับ ขอบคุณกาแฟสลิมฟิตและกาแฟ Preaw Coffee ที่เอื้อเฟื้อผลิตภัณฑ์ ขอบคุณครับ อืมอ่ะคุณบ้าง